มาแอบเบิ่ง มาแอบเบิ่ง แอบเบิ่งคนเฮ็ดหยัง ไสล่ะ โอ้ ต้นบักสีดา นั่น นั่น บ่เห็นเฮาเด้ ขยันคัก ขยันคัก เดี๋ยวสิเอาบักสีดาไปให้เพิ่นกิน สิเอาบักสีดาหงสองหน่วยนี่ไปให้เพิ่นกิน เพิ่นบ่เห็นเฮาเด้ เห็นแล้ว ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว อ้าว หง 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 หงเด้นั่น
แดง
แดง หงเป่าซื้อ ว่าแม่นหือเป่าทรง <laughs> มีเล่แบนอยู่บนหัวพร้อมเด้ โอ้ย เลยกลายเป็น 2 นาทีซ้ำ <laughs> เนี่ยลูกไส้หลาเพิ่น
กินยางน้ำรถไวๆ
แต่เลยโตนสาดคักยังวะ
ยังไม่เกี่ยวอ่ะ นั่นน่ะ ได้ดู
ฮะ
เขายังบ่ได้กินนับแต่กูหามาใส่ปาก กินเขา
กินแล้ว กินแล้ว
กินจังได๋ หม้อหุงข้าวยังคือเก่าอยู่
กินกับบักโก้แล้ว มันก็เก่งนี่ล่ะบักโก้ เออ
แปลมาขาย
โอ้ย สิมาถ่าเฮ็ดหยัง รถมันเขียวบ่ได้เด้ ต้องค่อยเป็นค่อยไป ก็บ่นัดกันมื้อนี้ล่ะ ที่แรกว่าสิไปเกี่ยวให้เขาก่อนนั่นล่ะ ข้อยบ่อยากอยู่ใกล้รถแหม ข้อยย้าน บ่มักแหม อันนี้เพิ่นเอาอันหอมเปรย์ไก่มาเคลียร์ เพิ่นเลยเอาไม้มาโปะไว้ เนี่ย เอาไม้มาโปะไว้จั่งซี้ พอได้เก็บใส่กงใส่แกง ไก่นี่ สุดยอดนักเขี่ย เขี่ยจริงๆ